มาถึงเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะ จะได้ ครบถ้วนนะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ stable coin ตอนนี้ต้องพูดเลยครับว่า stable coin กำลังฮิตเปรี้ยงป้างเลยนะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากออก stable coin อยากเป็น stable coin อยากทำ stable coin ทุก exchange ก็พยายามจะทำ stable coin หลายประเทศก็พยายามจะทำ stable coin ครับ แต่คำถามก็คือว่าเรื่องในวันนี้ที่จะมาเล่าคืออะไร ก็ต้องบอกว่ามันจะมี stable coin ตัวใหม่ครับ เกิดขึ้นชื่อ USDH จาก Hyperliquid แล้วเกิดอะไรขึ้นวันนี้ถึงมาเล่า เพราะว่าคนที่จะเข้ามาเป็นตัวแข่งขัน หรือเข้ามาประมูลกับสงครามครั้งนี้ คนที่ 6 ก็คือ Ethena Lab ซึ่ง Ethena Lab คือใครอะไรยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อน ใครไม่รู้จักHyperliquid เล่า Hyperliquid ก่อนละกัน Hyperliquid เป็น Decentralized Exchange ที่มีปริมาณการเทรดมากกว่า 330,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ก็เรียกว่าถ้าพูดถึง DeFi เขาก็เป็นเจ้าแหละนะ จะไปซื้อเหรียญเทรดเหรียญหรืออะไรก็ตามนะ ก็ต้องบอกเลยครับว่า Hyperliquid เนี่ยใหญ่มากจนแซงหน้า Robinhood ไปแล้ว บริษัทเนี่ยมีพนักงานแค่ 11 คนครับ แถมยังครองส่วนแบ่งการตลาดของ Perpetual Future ก็พวกซื้อ Future นะ แบบ Decentralized มากกว่า 70% คือถ้าเกิดไม่ได้อยากเล่นแบบ Future ใน Exchange ปกติก็จะเป็น Decentralized Exchange ก็จะเป็นของ Hyperliquid เนี่ยครับเพราะเขากินเกือบหมดแล้วนะ ทีนี้ Ethena เนี่ยเขาก็อยากที่จะเข้าไป ร่วมวงไพบูลย์ในการออก USDH ด้วยเพราะว่า Hyperliquid เนี่ยเขาเพิ่งประกาศครับว่าจะให้บริษัทต่างๆ เสนอเปิด Stablecoin เพราะว่าตอนนี้เขาใช้เยอะใช่ไหม เขาเป็น Exchange ที่คนเข้าไปเทรดเยอะมาก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาก็อยากมี USD หรือ Stablecoin ประจำแพลตฟอร์มเขาก็เลยตั้งชื่อว่า USDH นั่นเอง ก็คือ USD ของ Hyperliquid ทีนี้ ผู้ชนะนะจะมีคนเดียวที่จะได้ควบคุมสภาพคล่องมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ และรายได้มหาศาลจากดอกเบี้ยสำหรับทุนสำรองนั่นเอง ก็ว่าง่ายๆเข้าไปก็กลายเป็นเสือนอนกินน่ะถ้า Decentralized เจ้านี้เขารับ ใครไปทำคนนั้นก็ได้ไปหมดเลยไง ล่าสุด Ethereum โทษ Ethena Lab ล่าสุดนะครับ Ethena Lab ก็เลยเข้าประมูลเรื่องนี้เป็นคนที่ 6 ครับ ทีนี้เข้าช้าก็เลยแสดงอภินิหารเยอะหน่อย ก็คือว่าเขาก็
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
หารเยอะหน่อย ก็คือว่าเขาก็ offer เยอะนะ เพราะว่าต้องบอกก่อนเรื่องแรกก่อนที่จะไปรายละเอียดนะว่า Ethena เนี่ยเขามีอะไรเสนอเข้าไปบ้าง ต้องบอกว่า Ethena เขามีผลงานครับการออก stablecoin เป็นรองจาก Tether USDT นะกับCircle USDC นะ เพราะว่าเขามี USDE ที่มีมูลค่ากว่า 12,900 ล้านเหรียญสหรัฐในเวลาเพียงแค่ 10 เดือน ถือว่าเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ ทีนี้ Ethena เนี่ยเสนออะไรไปบ้าง ก็ต้องบอกว่า Ethena เนี่ยเขาเสนอว่าเขาจะออก USDH ให้ โดยเขาจะใช้ USDTB ที่เป็น stablecoin ที่เชื่อมโยงกับ Bill ของ BlackRock นะครับ ในการออกผ่าน Anchorage Digital Bank นะครับ โดยมีจุดเด่นดังนี้ครับ 5 6 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือเขาจะคืนกำไร 95% จากทุนสำรองให้กับชุมชน Hyperliquid ครับ เรื่องที่ 2 อันนี้น่าสนใจมาก เขาจะจ่ายค่าใช้จ่ายในการย้ายตลาดจาก USDC ไป USDH ทั้งหมดเอง โอ้โห พ่อบุญทุ่มจริงๆ 3 คือสนับสนุนเงินจูงใจก็คืออัดฉีดเงินเข้าไปในระบบนิเวศเนี่ยไม่ใช่แค่ 75 ล้านดอลลาร์ครับ แต่เขาจะเพิ่มเป็น 150 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ร่วมมือกับ Securitize นะครับนำสินทรัพย์แบบ Tokenize มาสู่ Hyper EVM อีก 5 ก็คือสร้าง Synthetic ดอลลาร์เฉพาะของ Hyperliquid ที่ชื่อว่า HUSDE ขึ้นมาอีกนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือสร้างระบบ Guardian Network จากตัวแทนที่ได้รับเลือกเพื่อกระจายอำนาจในการควบคุมมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากอันนี้ยังมีข้อเสนอแบบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดแล้วกันว่า ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ชนะในการประมูลครั้งนี้นะ Ethena ก็ยังยืนยันครับว่าจะสร้างมูลค่าหลายพันล้านให้กับ Hyperliquid อยู่ดี อันนี้แหละเรียกว่าหงายไพ่ปั๊บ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 แบบโอ้โหไอ้5คนเนี่ยอาจจะปาดเหงื่อนะ เพราะ5คนแรกเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับ มาดูคู่แข่งกันนิดนึงแล้วกันว่า 5 คนแรกเป็นใครบ้าง Paxos หลายคนรู้จักครับเขามีจุดแข็งอยู่แล้ว แล้วก็กำกับดูแลสัญญา แล้วก็บอกว่า 95% ของดอกเบี้ยในทุนสำรองเนี่ยจะคืนเข้าไปซื้อโทเค็น Hyperliquid ทำแบบเดียวกันนะครับ คนที่ 2 คือ Sky ครับ เดิมคือMarket Down นะ Marker Down นะ ซึ่ง Sky เองก็เสนอว่าถ้าทำUSDH แล้วเนี่ยรองรับสินทรัพย์นู่นนี่นั่นก็จะทำเรตติ้งพร้อมกับให้ผลตอบแทนด้วยเช่นกันคล้ายๆกันนะคนที่ 3 คือ Frax Finance เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในโปรโตคอล DeFi ที่ใหญ่ที่สุด เน้นการดีไซน์ให้มีไอตัว USDH ให้มีประสิทธิภาพ คนที่ 4 คือ Agora ครับ Agora บอกว่าเป็นบริษัทที่มีโครงสร้างพื้นฐานคริปโตที่มี VanEck แล้วก็ MoonPay สนับสนุนอยู่ข้างหลังเสนอคืน 100%เลยของรายได้ทุนสำรองให้กับ Hyperliquid อันดับ 5 ครับ Native Marker นะ Market พูดผิด Native Market ก่อตั้ง ซึ่งทีมนี้เขาเป็นเรียกว่า ผู้สนับสนุนเก่าของ Hyperliquid ครับ ออกมาเสนอแต่ว่าชุมชนเขาไม่ค่อยยอมรับคนที่ 5 นี้นะ ทีนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าทางด้านของ ตัวของ Ethena เนี่ยเขาก็ตั้งใจมากไงเพราะเขาก็เสนอมาค่อนข้างรุนแรง พอเสนอมาแบบนี้ครับ มันก็เลยมีผลกระทบที่ค่อนข้างเป็นเชิงบวกกับ Hyperliquid ครับ เพราะว่ามันก็สนับสนุน ระบบตัวของ DeFi หรือว่า Decentralized Exchange เนี่ยค่อนข้างมากสำหรับนักลงทุนชาวคริปโตเนี่ย ต้องบอกเลยครับว่าราคาโทเค็นของ Hyperliquid เนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นอยู่ที่ระดับ 55 เหรียญกันเลยทีเดียว แสดงว่ามีความเชื่อมั่นในการประมูลครั้งนี้มากมันส่งผลบวกมา ไม่ว่าใครจะชนะ Hyperliquid ก็ได้หมดอ่ะ อย่างที่ 2 ก็คือสิ่งที่น่าจับตามองก็คือ Stablecoin รายใหญ่ๆเนี่ยก็เริ่มกระโดดเข้ามาครับ เพราะว่าใครครองส่วนแบ่งได้มันก็เม็ดเงินทั้งนั้นนะ อย่างที่ 3 ก็คือสะท้อนการแข่งขันของโลก Stablecoin ครับ มันเป็นยุคทองของ Stablecoin อย่างจริงจังครับ แล้วก็ยังมีการแข่งขันกันอย่าง มากมากๆนะ แล้วก็ยังมีโอกาสเติบโตมากๆ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ การเชื่อมโยงสินทรัพย์ TradFi มากขึ้น ข้อเสนอของ Ethena แล้วก็ Sky เนี่ยจะเห็นชัดครับว่ามันมีการ bridge รวมกันนะมากยิ่งขึ้น ระหว่าง TradFi กับ DeFi แล้วก็เพิ่มการเชื่อมระหว่างโลก การลงทุนดั้งเดิมเนี่ยมาสู่การลงทุนแบบใหม่เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ มันก็เลยเสริมความน่าสนใจของ stablecoin มากยิ่งขึ้น แล้วก็ yield ที่ได้ตอบแทนมา มันก็หอมหวานมากยิ่งขึ้นนะ เพราะใครได้ไปมันก็เซ็กซี่หมดเลยนะ ทีนี้มาพูดถึงมุมมองนิดนึงแล้วก็ข้อสรุปครับว่าทำไมผมถึงเอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟังก็ต้องบอกครับว่าการประมูล USDH เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของโลก DeFi เพราะว่ามันกลายเป็นว่าถ้า Centralized Exchange ใช้ USDT USDC ถ้าจะมาเล่นฝั่ง DeFi ฉันจะเป็น DeFi ฉันจะเป็น Decentralized Exchange ฉันจะไม่ต้องมา declare ว่าฉันเป็นใคร เธอรู้แค่กระเป๋าตังค์ฉันอย่างเดียวตามรหัสเนี่ย ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ย นั้น USDH จึงเริ่มเป็นสิ่งที่ตลาด DeFi กำลังจับตามองครับ Hyperliquid เนี่ยก็จะกลายเป็นผู้เล่นตัวท็อปของวงการทันทีนะ แล้วก็ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น Ethena Sky หรือ Paxos เนี่ยก็ เป็นพันธมิตรไงเขาก็ต้องพยายามเนี่ยที่จะเข้ามา แล้วก็ที่สำคัญนะครับ Stablecoin เนี่ยจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีนวัตกรรมในการแข่งขันสูง ไม่ใช่เพียงแค่เอาดอลลาร์มา peg อย่างเดียวนะ มันคือเงินดอลลาร์บนบล็อกเชนอีกทีหนึ่งนั่นเองนะ ก็ต้องไปดูครับว่าจากนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ในอเมริกาเนี่ยส่งผลที่เป็นแรงกระเพื่อม แล้วก็เกิดนวัตกรรมขึ้นมาแบบนี้นะครับ และที่สำคัญรูปแบบของการทำกำไรในระบบ Decentralized เนี่ยมันก็จะเริ่มน่าสนใจมากขึ้น เพราะอะไร เพราะเวลาที่เขาเอา USDT ทั้งหลายไป peg อยู่ใช่ไหมได้ผลกำไรเข้าเอาผลกำไรนั้นนะอัดเข้ามาในDecentralized Exchange นี้ มันก็เลยสร้างมาตรฐานใหม่ทำให้ DeFi เนี่ยค่อนข้างยั่งยืน ไม่ใช่ได้กำไรไปแล้วเอากำไรไปทำอะไร อันนี้คือเอากำไร วนกลับมา ทำให้community มันยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้น ส่วนตัวผมก็มองว่า ไม่ว่า Ethena จะชนะการประมูลหรือไม่ แต่สัญญาณเชิงบวกต่อ Hyperliquid มันก็มากขึ้น และอุตสาหกรรม Decentralized Finance ก็จะยิ่งเติบโตมากขึ้น การที่มีบริษัทแนวหน้าชั้นนำต่างๆเนี่ยโอ้โหเข้ามาแข่งกันขนาดนี้ มันก็เห็นครับถึงศักยภาพของโลก DeFi ที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆสำหรับนักลงทุนครับ สิ่งที่น่าจับตามองหรือว่าคนที่สนใจคริปโตเคอเรนซีก็ต้องมองแบบนี้ครับว่าธุรกิจที่มันมี use case จริงๆ มีการใช้จริงๆ มีลูกค้าจริงๆเนี่ยมันเริ่มเข้ามาแล้วครับ เราจะไปลงทุนกับ white paper ที่แบบยังไม่รู้เลยขายฝันอย่างเดียวไม่ได้ครับ แบบนี้มันน่าสนใจไง มันก็เลยทำให้น่าจับตาว่า Hyperliquid จะเป็นยังไงต่อสำหรับคนที่มีเหรียญ Hyperliquid แล้วก็น่าจะต้องยินดีนะอาจจะต้องถือไว้ก่อนนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นรายการเราไม่ใช่รายการแนะนำการลงทุนครับ ไม่ใช่ว่าดูเสร็จปุ๊บ อ๋อพี่หนุ่ยบอกว่าต้องเข้า Hyperliquid ไม่ใช่นะครับ สิ่งสำคัญเลยเช่นเดิมครับ ต้องทำการบ้านให้ดีแล้วก็บริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบครับ เพราะตลาดคริปโตเคอเรนซีมีความผันผวนอย่างมาก นั้นการลงทุนต้องระมัดระวังนะครับ ก็มีหน้าที่รวบรวมข่าวสาร แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจจุดที่น่าวิเคราะห์นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ หวังว่าจะถูกใจนะครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ได้ครับว่าคิดเห็นกันยังไงนะ หรือว่าผมวิเคราะห์มาถูกไม่ถูกยังไงชี้แจงได้ ผมไม่ใช่คนที่ สามารถวิเคราะห์ทุกอย่างได้อย่างถูกต้องนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีแนวความคิดที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ น้อมรับทุกคำคอมเมนต์ครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ BenYiam Better Life บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเที่ยงๆแบบนี้เราพบกันอีกทีหนึ่งวันศุกร์นะครับ รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Temsoft ครับก็เป็นหมอน 3D Orthopedic รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่ช่วยเพิ่ม Deep Sleep ได้จริงนะ แล้วก็สามารถวัดค่าได้ผ่านตัว Smart Watch นะ อย่างตัวที่ผมใส่อยู่ก็เป็นของ Huawei Watch Fit 4 นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ tracking ได้ว่า Deep Sleep คุณดีขึ้นแค่ไหนนะ เพราะ Deep Sleep มันช่วยให้เซลล์ในร่างกายเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณสดชื่นมากยิ่งขึ้น และมันไม่ใช่หมอนที่ใครๆก็บอกว่าดี แต่มันบอกว่าดีด้วยการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์จริงๆ ก็ถ้าถูกใจก็ฝาก คอมเมนต์แล้วก็ใครที่ซื้อแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อแต่ว่าอยากทดลองก็สามารถกดลิงก์ไปได้เลยนะครับ ร่วมสนับสนุนรายการได้ผ่านช่องทางต่างๆเหล่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน 3D Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก 45 นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ